มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ สีแดงสมาคมกีฬาจังหวัดตาก เสื้อเทียมสีฟ้า ทีมรวมเพื่อนท.9ผู้ตัดสินฝั่งนี้สุพรรณคำนินฝั่งโน้นทศพลเรืองนาลาภ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน มาดามชาสำราญ ซุปเปอร์คัพนะครับ ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุน ผงศักดิ์การท่องเที่ยวห้างสวนจำกัดเจริญกรุงเจริญคาแคร์วิกฤตศูนย์ จักรเย็บและวิชัยการค้า คู่ต่อไปเตรียมตัว โอ้โห จามจุรีพบพรพิพัฒน์คู่ต่อไป ติดตามดูย้อนหลังใน YouTube ได้ครับ พิมพ์คำว่าสวนสำราญซุปเปอร์คัพครั้งที่1เว้นวรรคพิมพ์ชื่อทีมของท่าน อยากดูทีมอะไรก็พิมพ์ทีมนั้นเลย นัดแรก ของรวมเพื่อนท.9นัดที่2ของสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ตากนัดแรกชนะมาครับ ตอนนี้ยังเสมอกันที่0-0อยู่ โอ้โห ก็ยังสูสีกันอยู่ครับยังไม่มี ใครเพียงพำ0-0
จ้าไหมหนู
รวมเพื่อน
จะหลับ เองกินอะไรของเขาเนี่ย ลืมบอกเอากาแฟดีกว่า
โอ้โหเดินทางแคบ
อันนี้อร่อย อร่อย อร่อยของชิมดูยังไม่ยุบเลยอ่ะ แดงโซดามะนาว
สาวโตของ สมาคมกีฬาจังหวัดตากเปิดโอ้ล็อกหลบสวยครับตรงนี้ โอ้โห ตอนหลังเคลียร์มา ตากตัดบอลได้จ่ายริมเส้นไปเมื่อ รวมเพื่อนท9ผู้ตัดสิน สุภาคำเนียนเป่า สุภาคำเนียนเป่าให้ทางฝั่งทีม สมาคมกีฬาจังหวัดตาก ได้เล่นฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไป ตาก ยิงมาติดกำแพง0-0อยู่ครับยังไม่มีใครทำอะไรใครได้ บอลสวยครับตรงนี้ โอ้โห เอาจะได้หมายเลข7
ยูโรยูโร
หมายเลข7ยูโรเขาเรียกกันยูโร ทำประตูให้ตากขึ้นนำไปแล้วครับ
ฉลองวันเกิด วันเกิดเขาวันนี้
วันเกิดด้วย
17 ปีพอดี
เอาละครับสมาคมกีฬา จังหวัดตากขึ้นนำไปเลยครับ1-0หลังจากที่เปิดหน้าแรกกันไปมาอยู่ หลายนาที มีประตูแล้ว
กล้าเล่นแล้ว
ว่าอาจารย์ก็จำชื่อลูกศิษย์ไม่ได้จำชื่อจริงนามสกุลจริงได้ไหมล่ะ
แต่ชื่อเล่นนะ
ว่าแล้ว 1-0 สกอร์มีแล้ว โอ้โห รวมเพื่อนท9อัตพลฮะ
เดี๋ยวประกาศให้ผมหน่อย คู่ที่แล้วเมื่อกี้คู่เจ๊สาวบีคู่เจ๊สาวบีกับซันฟัน
คิตตี้ ถ้าพอได้แล้วสลับด้วยนะ
เมื่อกี้เสมออยู่ให้มายิงจุดโทษซันเดอร์เดสหนึ่งคน ครับเดี๋ยวพอจบคู่นี้แล้วให้มายิงจุดโทษคู่เมื่อกี้เจ๊สาวบีกับซันฟัน FC ประกาศ
โอ้โห ฝ่ายจัดเขาแจ้งมา คู่ที่เสมอ เป็นการฟาวครับ คู่เจ๊สาวบีเมื่อสักครู่นะครับที่เสมอ จบคู่นี้เดี๋ยวให้ยิงจุดโทษ sudden death ข้างละหนึ่งคน เจ๊สาวบี
สเปรย์อยู่ไหนอะสเปรย์อะ
จบคู่นี้หลังจากคู่นี้
เอา
เจ๊สาวบีกับซานฟัน ซานฟัน กับคู่ เจ๊สาวบี จบจากคู่นี้มายิงจุดโทษ sudden death ฟรีคิกของสมาคมกีฬาจังหวัดตากครับนำอยู่ 1-0 ครับ จาก
คิงเหลือ8นาทีเหลือ8นาที ยิงได้ส่งได้นะ
หมายเลข 7โอ้โห โอ้โหคนเดิมแต่ที่เพิ่มมาเป็นสกอร์นะ เอ้ยไม่ใช่คนเดิมคนเดิมเบอร์ 7อันนี้หมายเลข 5
เฮ้ย7นาที7นาที
เอาแล้ว 2-0 แล้ว สมาคมกีฬาจังหวัดตากขึ้นนำไปนะครับ และจบคู่นี้แล้วทีมเจ้าสาวสั่งลุยบี เดี๋ยวมายิงจุดโทษ sudden death one by one กับทีมซานฟัน สารฝันนั่นแหละ จบจากคู่นี้ ยิงจุดโทษหาผู้ชนะที่เสมอกัน
ล้อ
2-2
แบบนี้แหละแคบๆ
เมื่อสักครู่ การแก้เกมก็มีส่วนกับ การแข่งขันสำหรับเกมกีฬาทุกประเภท น่าจะเป็น โอ้โห ตากหนุนไปโอ้โหออกไปตรงนี้
Control ตรงกลาง control ตรงกลางด้วย
อ้าว โอ้โหซัดไกลแม่ตรงนี้
พลิกหน้าแคบๆนะลูกอย่าให้แทงกลางนะ
ดักไว้ได้ครับแม่ลูกนี้ ไหลออกซ้าย ตากสกัดเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ รวมเพื่อนท9หมายเลข8ไปที่ผู้รักษาประตู ตามด้วยพรพิพัฒน์ พกจามจุรี
5 นาที5 นาที หลังเขามีสองอะมาเลย มาเลย
จบคู่นี้แล้วจะเป็นการยิงจุดโทษระหว่างทีมเจ๊สาวสังลุยบีกับซานฟัน FC อ้าว แล้วสะดุดครับลูกนี้ ยังนำอยู่ 2-0 เสื้อสีแดงสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
พรพิพัฒน์นี้อยู่เลย
มาเช้าให้ที่แข่งเมื่อเช้านี้
ได้เป็นจากมีที่พรพิพัฒน์คู่ต่อไปเนี่ย
เสื้อสีอะไรสวมเมื่อเช้า
ครับแล้วครับ อยู่กำแพงครับ อ๋อเดี๋ยววันพุธผมไปเอา ครับครับขอบคุณครับน้าพาน ครับสวัสดีครับ
ระหว่างเนี่ยถ้ามีเสื้อเยี่ยมมีเบอร์เนี้ยต้องรีบให้เขามาใส่เบอร์เยี่ยมตรงนี้เลยเพราะว่าเวลาคนยิงประตูเราจะได้ประกาศให้เขาได้ เขามาลงอยู่ที่ด้วย
ง่าย
รวมเพื่อนท9โอ้โห ไปได้ไหมลูกนี้ ไม่ไหว ผู้ตัดสินสุพรรณคำนินเป่าให้ สมาคมกีฬาจังหวัดตาก
จริง3 นาที3 นาที
จบคู่นี้แล้วเป็นการยิงจุดโทษนะครับคู่ที่เสมอกันเมื่อคู่ที่แล้วเจ็ดสาวสั่งลุยบี กับ ซานฟัน FC โอ้โห
กำแพงอย่าแตกนะ
23รวม เพื่อนท9จากนครสวรรค์นะครับทีมนี้ สมาคมกีฬาจังหวัดตาก ตั้งกำแพงรับ ทีมสื่อแพง3-2ไม่ตรงกรอบแม่ตรงนี้ บอลทุ่มของสมาคมกีฬาจังหวัดตากโอ้ ดูดบอลลง ออกไปแล้ว รวมเพื่อนท้อเก้าในทุ่มครับ
ฮัลโหลครับ อ๋อจ๋าเรื่อง เดี๋ยวคุณหวยพอดีมันเสียงดังแล้วพอดี
โอ้โหลูกนี้
เดี๋ยว บาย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 ได้ไหมเนาะ เออ
เฮ้ยนาทีสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
พอดีมันไม่สะดวกเนาะ มันบอลมันเสียงดังอะดูมาดูบอลครับ
แล้วก็ จบจากคู่นี้ก็อย่างที่ประชาสัมพันธ์ได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
เจสาวสั่งลุยบี จุดโทษกับทีมซานฟานเอฟซีที่เสมอกัน 2-2 เมื่อสักครู่ คู่ต่อไปก็จามจุรีพบ กับทีมพรพิพัฒน์ ไอ้จามจุรีทีมแถวไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห สาวจูรับไปได้ครับทางฝั่ง อารมณ์เพื่อน
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่เสียนะ
2-0
2-0
ชักเพลิน
ลา
<laughs> และผู้ตัดสินสุพรรณคำนินปานุวินโบเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังของคู่นี้ผลปรากฏว่าสมาคมกีฬาจังหวัดตากก็เก็บ3คะแนนในนัดที่2ก็ได้2-0จากหมายเลข5และหมายเลข7นะครับพอดีรายชื่อเขายังเขียนมาไม่เสร็จ เป็นอันว่าได้3คะแนนไป คู่ต่อไปเตรียมตัว ยิงจุดโทษนะครับระหว่างซานฟัน FC กับทีม เจ๊สาวสั่งลุยบีนะครับผู้ที่เสมอกันมาเมื่อสักครู่ ซัดเดนเดส ตากก็ได้3แต้ม6แต้มไปแล้ว2นัดสมาคมกีฬาจังหวัดตาก